เอาละครับเริ่มครับ8นาทีครับในแต่ละครึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ8นาทีครับ โอ้ปกติถ้าเกิดว่าแบบเราเคยเจอแบบว่า เวลาสั้นที่สุดนี่ก็ครึ่งละ10ครับแต่ครั้งนี้ก็มีการปรับเวลานิดนึงครับเป็นครึ่งละ8ครับ เมื่อกี้กรรมการแจ้งมาแล้วนะครับครึ่งละ8ครับ ครึ่งละ8นี่หมายความว่าคือต้องลุยกันเลยครับลุยกันเลยครับคราวนี้ ครับ ไปต่อครับ ลุยต่อครับ ออกครับ ลุยต่อครับทางฝั่งของวังชิ้นครับ เปิดไปก็ออกหลังครับ ครึ่งละ8นะครับไปชมกันต่อครับนี่ครับมงไปทีหนึ่งครับ เกี่ยวบอลลุยต่อครับอ้าวจับบอลได้ครับ วังชิ้นนี่ต้องบอกว่าเพิ่งจะแข่งนัดแรกนะครับเพราะว่าในนัดแรกนี่ก็ปรากฏว่าเป็นโนเนียก็ มาไม่ทันนะครับก็แพ้บายไปครับ ไปต่อครับ นี่ครับ ไปแล้วครับเปิดไปจังหวะนี้แล้วลองยิงเอาแล้วครับโอ้โห1-0ครับโดยเบอร์10น้องจูเนียครับจากวังชิ้นวิทยาครับ 1-0 ครับ
กินแยมลูกกิน
วังชิ้นก็วันนี้น้องๆมานะครับแต่ว่าวันนี้โค้ชกันคุณนับไม่ได้มานะครับก็คงอาจจะเปิดดูBEWZONEอยู่ครับตอนนี้
ออกปีนเสื้อนะ
ตามกันต่อครับคุณผู้ชมครับ อย่างน้อยก็แบบได้ดูผลงานของวัชีวิทยากันบ้างนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเข้าสู่รอบ12 ทีมสุดท้ายต่อไปครับ ลืมบอกนิดนึงนะครับวังชิ้นนี่มีผู้เล่นดังต่อไปนี้นะครับเบอร์1น้องเปาครับ12น้องฟิลเบอร์16โอ้โหอันนี้ เขียนมาว่าคิงคองนะฮะ แล้วก็เบอร์4น้องเวฟ20นิกกี้15เบอร์5 OA นะครับเบอร์22น้องลุงเบอร์10จูเนียร์เบอร์14น้องปูนเบอร์6น้องทีม14ไข่ตุนเบอร์9น้องปรามนะครับนี่คือผู้เล่นของวังชิ้นวิทยานะครับ เอาไปแล้วครับสิงห์บลูครับ โอ้โห หลบเดอ้าวแต่ยังเซฟได้ซ้ำไปติดเซฟจะได้ซ้ำอีกหรือเปล่ายังไม่ได้รับบอลไว้ก่อน ลุยต่อครับ ออกครับ เอาไปต่อครับนี่เป็นคู่สุดท้ายแล้วนะครับของรอบแรกนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้จะเข้าสู่รอบ12ทีมสุดท้ายต่อไปครับ ไปต่อครับ เอา เคลียร์ไปยิงไปติดเซฟครับแล้วก็ออกข้างไปครับ ก็เดี๋ยวจบคู่นี้จะขออนุญาตพักไลฟ์ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาลุยกันต่อใน part 2ครับ part 2คงอาจได้ดูในรอบ12ทีมสุดท้ายต่อไปนะครับซึ่งคงการถ่ายทอดสดของเราก็คงจะสิ้นสุดที่รอบ12ทีมสุดท้ายนะครับเวลาก็คงจะเรียกว่า ก็คงจะลงตัวนะครับในช่วงเวลานั้นนะครับ เพราะเนื่องจากว่าการถ่ายทอดสดของBEWZONEวันนี้จะสิ้นสุดที่เวลา 20 นาฬิกานะครับก็ ติดตามกันนะครับก็คงอาจจะได้ดูจนถึงรอบ 12 ทีมสุดท้ายนะครับ ส่วนรอบอื่นๆต้องขออภัยด้วยครับเวลาถ่ายทอดสดไม่พอนะครับ ออกข้างครับ จับบอลครับลุยต่อครับ นี่ครับลองยิงไปเข้าหน้าต่างครับ ลุยต่อครับขว้างบอลมา โอ้โห ไปแล้วยิงไปติดเซฟครับ ไปต่อครับ โอ้ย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 ออกครับเอาออกนอกสนามเอาโอ้ยบอล อ้าว อ้าวลงไปแล้วครับอ้าว โอ้โห เอาไปต่อครับ โอ้บอลหายไปแล้วครับตอนนี้ เรียบร้อย นี่ครับเบอร์14ครับไข่ตุนครับจากวัชิวิทยาครับ2-0ไปต่อครับ นี่ครับ เอาอีกแล้วจูเนียร์โอ้โหโล่งๆเลยครับเรียบร้อยนี่ น้องจูเนียร์ครับ 3-0 แล้วครับไปเลยครับตอนนี้ครับวัดชีวิทยา เอาไปต่อครับ ย้ำอีกทีว่าครึ่งละ8เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับครึ่งละ8นะครับ ก็แบบว่าอย่างน้อยก็ให้ วัชินได้เคลื่อนไหวนะครับ แต่ขึ้นมาครับก็ ออกหลังไปครับ จับบอลได้ครับ นี่ครับไปต่อครับ ลองยิงข้ามคานออกไปครับ โอ้เรียกว่าบุกแหลกเลยทีเดียว โอ้ผู้รักษาประตูก็แบบว่า ชิวๆแล้วครับตอนนี้ ออกข้างครับ ไปต่อครับ เอา โคกคลิกกันไปมา ฟาวครับ โอ้โห นี่ครับโดนใบเหลืองไปครับได้ฟรีคิกนะครับสำหรับทางฝั่งของ สิงห์บลูครับ โอ้ตอนนี้สภาพการดูเหมือนจะไม่เป็นใจซะแล้วครับตอนนี้ นี่ครับเตะไปครับจังหวะนี้แล้วก็หวดไปติดเซฟครับ อ้าวลุยต่อครับ หวดไปครับ แล้วก็รับบอลไปได้ครับ หมดเวลา ไปนะว่าวัชินวิทยาครับก็ออกนำสิงห์บลูไป3-0ครับ2ประตูได้จากน้องจูเนียร์ครับแล้วก็อีก1ประตูก็คือน้องไข่ตุ๋นนะครับเอาละครับตามต่ออีก8นาทีครับก็ย้ำอีกทีหนึ่งครับคู่นี้นะครับถ้าเกิดว่าวันชิ้นชนะวันชิ้นจะเป็นที่1ของสายและเข้าสู่รอบต่อไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสิงห์บลูดันชนะขึ้นมานี่ จับฉลากอีกแล้วนะครับจับฉลากอีกแล้วนะครับส่วนอัดเดโอ้โห กู มาแล้วเขามาแล้วครับเอาละครับเบอร์11น้องเต้ครับจะสิงห์บลูครับ ก็1-3ครับ ก็นี่ครับ อย่างที่บอกไปครับตอนนี้ครับ คือต้องบอกครับ นัวเนียนี่ก็ลุ้นอยู่ครับ เมื่อกี้นี่ไปถามผู้จัดมาแล้วครับก็บอกนะครับว่าถ้าวันชิ้นชนะก็เข้ารอบไปเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าสิงห์บลูชนะก็จับฉลากนะครับเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับก็ปรากฏว่าเมื่อกี้ผมก็มีโอกาสไปถามกับทางผู้จัดนะครับก็ ปรากฏว่านะครับทางผู้จัดบอกกับผมนะครับว่าบ้านบ่อแก้วนะครับทีมบ้านบ่อแก้วก็ปรากฏว่า ก็แพ้ในเรื่องของผิดกฎกติกานะครับผิดกฎกติกาของงานนะครับก็คือว่าสำหรับผู้เล่นนะครับผู้เล่นนี่จะ ลงได้เพียงทีมเดียวเท่านั้นแต่ปรากฏว่ามีผู้เล่นคนหนึ่งนี่ดันเล่น2ทีมนะครับก็เลยผิดกฎนะครับและก็ปรากฏว่า ปรับแพ้ในแมตช์นั้นเลยนะครับแล้วปรากฏว่าพอปรับแพ้ปุ๊บคะแนนดันมาเท่ากันอีกนะครับก็เลยมีการจับฉลากครับและปรากฏว่าก็เป็นทีมนะครับในส่วนของทีม Number 9แล้วก็รวมไปถึงทีมไอ้คำเกมฟุตซอลขับเข้ารอบนะครับส่วนบ้านบ่อแก้วตกรอบครับจับฉลากตกรอบนะครับ ก็ปรากฏว่าก็ตามนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับก็คือ ผิดกฎนะครับก็เลยปรับแพ้เลยนะครับสำหรับบ้านบ่อแก้วครับ เอาละครับดูการแข่งขันคู่นี้กันก่อนนะครับ นี่ครับวันชิ้นครับ เอาแย่งได้ครับ วันชิ้นต้องบอกว่าได้เปรียบอยู่นะครับนำอยู่2ประตูครับ ขอภาวนาว่าฝนอย่าเพิ่งมาเลยครับเพราะว่าโอ้ตอนนี้คือยังคงแข่งขันรอบแรกกันอยู่ครับและต่อไปคือรอบ12ทีมครับ ซึ่งเดี๋ยวเราซึ่งจบคู่นี้เราจะขออนุญาตพักไลฟ์ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาต่อนะครับในรอบ12ทีมสุดท้ายครับ ก็วันนี้การถ่ายสดอ้าวไม่โดนอะไรนะครับดูแล้วครับโอ้โหน่าจะสะดุดครับ <laughs> น่าจะสะดุดตัวเองครับ เอาละครับไปต่อครับ ก็จบคู่นี้ขออนุญาตพักไลฟ์ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาต่อในรอบ12ทีมสุดท้ายนะครับ ซึ่งก็เราจะมีให้ได้ติดตามกันอีกครับ นี่ครับ ไปต่อครับตอนนี้ 4:08 น.ครับ ก็ตอนนี้การถ่ายสดของเราก็จะเหลือประมาณ3ชั่วโมงกว่าๆนะครับ เกือบ4ชั่วโมงครับ ไปต่อครับโมงไปทีหนึ่งครับ โอ้โหสภาพอากาศดูไม่น่าไว้วางใจเลยครับตอนนี้ครับ ก็ออกหลังไปครับ เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็คงต้องเคลียร์ของอะไรกันก่อนนะครับในช่วงพักไลฟ์นะครับ เวลาก็เหลือน้อยแล้วครับตอนนี้ครับ ขว้างบอลมาก็ รับบอลไว้ได้ครับ เอาแย่งได้หรือเปล่าครับนี่ครับ ออกครับ นี่ครับเบอร์22ก็น้องลุงนะครับนี่ครับน้องลุงครับ แย่งได้ครับไข่ตุนครับ ไข่ตุนไปต่อ นี่ครับโอ้โห เรียบร้อยนี่ครับเบอร์9น้องปรามครับจากวังชิ้นวิทยาครับ 4-1 ไปแล้ว เอาไปต่อครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็จะอยู่ที่นี่อีก1วันนะครับอ้าวไปแล้วน้องลูกยิงติดครับได้ซ้ำหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ครับนี่น้องไข่ตุนนะขออภัยครับน้องไข่ตุนครับเบอร์14ครับ ขว้างบอลมาพักบอลทีหนึ่ง ลุยต่อครับ นี่ครับ ไปแล้วครับ จับบอลได้จริงติดครับ อ้าวเคลียร์ออกไปครับ ก็เดี๋ยวจบจากคู่นี้ก็จะมีการจับฉลากนะครับเพื่อที่จะประกบคู่นะครับในรอบ12ทีมสุดท้ายเดี๋ยว ในรอบ12ทีมสุดท้ายนะครับ การประกบคู่จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ทราบนะครับ ก็รับบอลไม่ได้ครับ เอาไปต่อครับ ไปต่อครับออกข้างไปทีหนึ่ง อ้าวจับบอลได้ครับ ไปต่อครับ เตะไปจังหวะนี้ลอกแยกเอาแล้วโก เอาไล่ขึ้นมาครับเป็น2-4ครับโดยหมายเลข18ครับของสิงห์บลูครับ เอาแล้วครับไล่ขึ้นมาแล้วครับ น่าจะน้องโอมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเบอร์18หรือ19ผมก็ไม่แน่ใจแล้ว น่าจะน้องโอมมากกว่านะครับดูแล้วครับ อ๋อ อ๋อรู้สึกว่าจะมีรุ่นในส่วนของ U15 ให้ดูกันด้วยนะครับ อ๋อเดี๋ยวก็คงจะต่อจากคู่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตพักไลฟ์ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาต่อนะครับเพราะว่าจะมีคู่ U15 ให้ดูกันด้วยนะครับก็จะมีสุมเม่นเจอสาธิตนะครับในสาย A นะครับแล้วก็ลงไปถึงรวมเพื่อน54ครับเจอกับพ่อน้องตุมตามนะครับฟาวครับ แล้วก็ลงไปถึงคู่ระหว่างแบ็คแพนเตอร์ FC ครับเจอกับคู่แพ้ในสาย A นะครับก็คือคู่สมเมเจอสาธิตที่ไหนแพ้ก็ไปเจอกับแบ็คแพนเตอร์ครับแล้วก็ลงไปถึง กลางโต้ง FC ครับเจอกับผู้แพ้ในสาย B นะครับก็คือในรุ่น ในสาย B นะครับก็คือลงไม่น่าสี่กับพอน้องตุ่มตามใครแพ้ก็ไปเจอกันนะครับนี่คือการแข่งขันในคู่ต่อไปนะครับซึ่งเดี๋ยวทาง BEWZONE เราจะมีให้ได้ติดตามกันแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตพักไลฟ์ก่อนนะครับพักไลฟ์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวติดตามชมกันต่อนะครับก็คงจะเป็นรุ่น U15 ให้ดูกันนะครับ นี่ครับไปต่อครับจับบอลได้ครับลองจริงครับเรียบร้อยครับแล้วก็แฮตทริกเลยครับสำหรับน้อง จูเนียร์ครับ นี่ครับน้องจูเนียร์นะครับก็5-2ครับ อย่าไปทีว่าจบคู่นี้ก็พักไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อนะครับในช่วงต่อไปครับก็เดี๋ยวจะได้ดูคู่ U15 นะครับให้ดูกันนะครับ ออกครับ ซึ่ง U15 เนี่ยจะมีด้วยกันถึง6ทีมนะครับ6ทีมเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ ไปต่อครับ นี่ครับติดครับ หลังจากนี้ก็คงจะลุยกันยาวๆเลยนะครับ อย่าไปทีว่าเดี๋ยวจบไลฟ์นี่เดี๋ยวดูกันต่อนะครับกับรุ่น U15 นะครับ เรียบร้อยครับหมด เวลา นะครับ อ๋อครับไปแล้วว่าโรงเรียนวังชิ้นวิทยาครับก็เอาชนะสิงห์บลู FC ไปอย่างขาดลอยครับ6-2ครับก็ทำให้วังชิ้นเข้ารอบเป็นที่1ของสายแล้วก็ ทางด้านของนวล FC เข้ารอบเป็นที่2ครับ